อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่าน เอากรรมตามสนองแล้วครับ งานนี้นะครับนะ กรรมตามสนอง ทำกับคนอื่นนี่แหละครับกรรมตามสนอง ออพอเขาโดนหัวเราะเย้ยๆพูดจาถากทาง นะครับ ดีใจเอาฉลองกันอีกอพอตัวเองโดนจะเป็นจะตายทีนี้นี่แหละครับกรรมเวรตามตามสนอง อนะครับเวรกรรมดังคำสาบานทีนี้มันทำงานแล้ว นะครับ เห็นไหมครับมีความสุขแล้วไม่มีความสุขเลย นะครับ ชนะแบบอะไรครับชนะแบบมีเล่ห์เหลี่ยม อ่าชนะแบบกลโกงนะครับภูมิใจเลยครับแบบนี้ นะครับ ชนะแบบอะไรไม่ขาวสะอาด ไม่ขาวสะอาดนะครับการชนะแบบนี้ อย่างที่ผมพูดแหละเอามาได้ยังไงแรงจูงใจเอามาได้ยังไง นะครับภูมิใจเหลือชนะแบบไม่ขาวสะอาด ชนะแบบไม่เป็นเอกสาร นะครับ อืมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่มีความสุขหรอก ชนะแบบกลโกงนี่ นะครับ อืม จะคิดว่าเขาโง่ แล้วทำไมอ่า เอฟ ซี เขายังไม่ถอยห่าง ถอยห่าง ทำไม เอฟ ซี เขายังไม่ไปไหนทำไม เอฟ ซี เขายังเชื่อมั่น อืม นะครับมึงโกหกคนอื่นได้แต่โกหกใจตัวเองไม่ได้โกหกไม่ได้หรอกครับ อืม มันก็เป็นทุกข์อยู่ในใจนั่นแหละ นะครับ อืมมันก็เป็นทุกข์อยู่ในใจนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม เห็นไหม โกหกคนอื่นโกหกได้ทีนี้แต่โกหกใจตัวเองโกหกไม่ได้เอาดันๆห้าร้อยไลค์นะ อืม เอารู้แล้วครับพี่น้อง มันจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ ฮะชนะแบบน้ำเน่าเหม็นบ่ <laughs> เออก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับนะ อืม ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ นะ เมื่อก่อนไม่เห็นออกมาพูดอะไรเลยเงียบกิ๊บ นะครับพอตอนนี้เออออกมาพูดแบะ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  นะครับ ขนาดเรื่องเวลา นะครับ เรื่องเวลาก็ยังไม่ตรงกันเลย นะครับออกมาพูดกับความอะไรขึ้นเบิกความก็คนละอย่างเลยทีนี้ อ่า นะครับมันเป็นแบบนั้น อืมมันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอา เวรกรรมทำงานแล้วนะครับก็รอรับกรรมรับเวรไปทีนี้ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวทีนี้อย่าอย่าร้อง กูบอกเลยอย่าร้อง อ่าพี่ซีซีเอ่อพี่ลิลลิลลี่บอก นะครับกูบอกเลยอย่าร้อง นะ นี่แหละเวรกรรมมันทำงาน นะ ใจเขาใจเรา เวลาเขาโดนน่ะเออมีความสุขดีใจ อ่าเวลาตัวเองโดนน่ะเป็นยังไงนี่อ่ะมันก็ใจเขาใจเรานั่นแหละ นะเขาโดนก็ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างทีนี้ แต่เขายังก็ฟันฝ่าไปได้แต่ตัวเองโดนแค่นี้จะเป็นจะตาย เห็นไหมล่ะ นะครับ <laughs> เออมันเป็นแบบนั้น นะครับ ถ้าโดนตัวนี้ก็หนักเข้าไปอีกทีนี้ แม่นอกไส้ก็ดิ้นทีนี้โดนแต่คนด่าทีนี้ มันสมควรแล้วที่เขาด่าครับแม่นอกไส้ อืมด่าพ่อแม่เขาทีนี้ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวขนาดกูยังไม่เคยด่าพ่อแม่มึงกูด่าเฉพาะตัวมึงนี่แหละ พ่อแม่มึงไม่ได้ชั่วเหมือนมึงไม่ได้เลวเหมือนมึงจะเอาพ่อแม่เขามาเล่น นะเอาเด็กมาเล่นทั้งๆที่เขาไม่ได้ด่ามึงไปด่าเขาทำไม ด่าเขาเพื่ออะไรเพื่อความสะใจของมึงนี่นะ เอาเพื่อให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจนี่นะโอ้อีควาย นะครับนี่แหละครับนะ นี่แหละครับคืออะไรครับคือหาแดกหากินกับ YouTube ของแท้เลย ไม่มีการไม่มีงานทำนะครับนะ เออจะกลับประเทศก็ไม่ได้ที่นี่ที่ดินขายหมดแล้วไง นะครับจะไปอยู่ไหน อืมทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่หาให้ พ่อแม่แบ่งให้เอาไปขายที่แต่ขายกินหมดเลยนี่ เห็นไหม นะครับ เป็นแบบนั้น พ่อแก่แล้วก็ยังไม่ดูแลครับยังไม่สนใจยังไม่ใส่ใจ นะครับแทนที่จะโทรมาหาส่งเงินส่งไม่มี นะก็พี่เขาเป็นคนพูดเองใช่ไหมนะ นะครับ อืมเพราะพี่เขาเป็นคนพูดเอง นี่แหละครับมันพิมพ์เดียวกันมันนิสัยเหมือนกัน นะครับถึงอยู่ด้วยกันได้ นะครับมันเคมีมันตรงกันไงครับเข้าใจไหม อืม นะครับมันเป็นแบบนั้น นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมเราก็รอดูทีนี้ อืมเราก็รอดูนะครับมันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้นะครับ <laughs> รอชมได้เลยครับผม <laughs> อ่าถ้าเบื้องโลด นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ อืม นะครับอ้าวนอนให้มันหลับนะกินให้มันอิ่มนะ เออนะครับ อ่าเจ้าของดงเจ้าของเดิมก็มาแล้วทีนี้ อ่าคุยกันให้ไม่รู้เรื่องนะ อย่าไปโกหกนะเดี๋ยวเขาหัวเราะอีกนะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็หัวเราะอีกนะเออโกหกให้มันเนียนนะ <laughs> เนาะเนาะเขาเป็นญาติส่วนไหนกันเนาะ <laughs> ก็เป็นทั้งแม่เนาะไอ้ต่อเนาะเป็นทั้งแม่เลยเนาะ <laughs> ว่าเนาะเออมันว่าเออตายแล้ว อืมนะเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่พี่เพิ่นว่าเงินเดือนเดือนละหมื่นค่ะเพิ่นว่า <laughs> เงินเดือนเงินเดือนละหมื่นโอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะว่าเป็นตาอยากหัวนะ <laughs> เออนะขนาดนะครับมันซื้อขายกันมันยังว่าไม่ได้ซื้อขายกัน <laughs> ทุเรียนกับพันระยะสั้นบัดนี้โอ้ยนะ นี่นะคะเราก็ทำก็ให้น้องมันทำก่อนค่ะนะอีกสักสองสามปีก็จะมาปลูกยางค่ะ <laughs> มัน เป็นตัวเขานะโอ้ปลูกบักทุเรียนแล้วมันสิไปไถทิ่มบอกคือจะได้มานี้ <laughs> กว่าอะไรครับกว่างอกหวายมันจะอะไรครับกว่างอกหวายมันจะโตมันใช้เวลากี่ปีกว่าทุเรียนมันจะโตกว่ากล้วยมันจะโต <laughs> อีนี่ไปลงทุนเยอะมหาศาลขนาดนั้นจ้างจ้างคนขุดสระจ้างไปปรับ พื้นที่ นั่นเป็นแบบนั้น เออเห็นไหมครับ ดูแค่นี้ก็รู้ขนาดเรื่องนี้ยังโกหกได้ เออนะครับ คิดเอาสิครับเรื่องใหญ่มันจะขนาดไหนครับผม <laughs> นะครับนะ เรื่องใหญ่มันก็จะขนาดไหนไม่งั้นไม่มีเงินล้านเข้ามาเกี่ยวหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี เงินล้านมาจากไหนเอาเงินมาจากไหนมาจ่ายให้คุณ นะครับทำเพื่ออะไร นะครับ อันนี้แหละครับเป็นข้อสังเกตเป็นข้อพิรุธนะครับในเรื่องนี้ผมเชื่อมั่นนะครับนะ นะครับ นะครับมันเป็นแบบนี้ แล้วทำไมเอาเงินเรื่องเงินเรื่องอะไรมาเกี่ยวเรื่องทรงเรื่องซองมาเกี่ยว นะครับเอาให้ทำไมเพื่ออะไรครับเพื่อค่าตอบแทนอะไร อยากให้เขาพูดแบบนี้หรือยังไง นี่แหละครับนะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น <laughs> โอ้ยตายแล้วชีวิตนะครับนะอืม